Good morning everyone. สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันวันที่สามนะคะ กักตัววันที่สามเนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารโรงแรมเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนสาวของหญิงนุชด้วยนะคะมื้อนี้นะคะ เพื่อนสาวตื่นมาแบบมีคนมากดกริ่งมามีคนฝากของมาให้นะคะ เพื่อนสาวของหญิงนุชเองนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้ยนี่ละนี่ละนี่ละขอบคุณนะคะ เพื่อน ขอบคุณหลายๆนะคะสิได้ไหมโอ้ยคอยมามีเพื่อนมีฝูงน้ำของน้ำสัวขอบคุณหลายๆนะคะ นี่ก็เป็นขนมนะคะเพื่อนที่ดีเลยวะเพื่อนเดี๋ยวเขาออกไปเขาค่อยพอกันนะเฮาอันนี้น่าจะเป็นซุปบักมี่อันนี้ก็ของของโปรดนะคะ ของแซ่บมากเลย อันนี้น่าจะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่ผัดเผ็ดไก่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีข้าวสวยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเอออันนี้มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะคะ ทุกคน ขนมจีนน้ำยานะคะ มาเป็นชุดเลยนะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะป๊าดกินได้หลายมือนะคะ ทุกคนจ้าขอบคุณเพื่อนเรามากนะคะ กินเบิดมือเลยอาหารโรงแรมเนี่ยไปไกลๆเลยนะคะนี่เอาไปไกลๆเลยนะคะเพื่อนอะวางวางการไกลได้วางแผนการไกลนะคะ เพื่อนของนุชนะคะ ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะผมก็เตือนพอดีมันความรอบคอบของเพื่อนยิงนุชดูเฮ็ดพริกเกลือมาพร้อมนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกจากกักตัวนี้พ้อกันนะคะ เดี๋ยวยิงนุชจะไปเลี้ยงเขาแล้วอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยงเลี้ยงเขาด้วยเพื่อนเอ้ยเอาออกไปก่อนคุณดาบักม่วงนะคะ เยอะแยะเลยนะคะอุ้ยอันซ้อนนี่แหละคือ คืออยากกินอันนี้แหละนะคะ เพื่อนก็เลยหามาให้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะคุณดามา ลุยบัดนี้